สวัสดีครับตีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เอามาโชว์เนาะเอาให้เลยนะครับ ราคาเดิมแท่นละ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ อ่าแท่นละ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับโคมสัน ซี เอส สองพัน นะครับผม ไม่มีปลายทางนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่ครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักร ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับผมเราแกะทุกตัว ด้านในจะไม่พ่นสีสไตล์นี้หม้อแปลงแบบนี้นะครับ ตัวท็อปมิลลิมิตนะครับ มือหนึ่งหมื่นหกเก้าร้อยมือสองขายอยู่ที่เจ็ดพันห้านะครับผม เนี่ยครับ แกะทุกตัวนะครับท่านใดสนใจติดต่อเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อันนิดนึงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์อ่าเดี๋ยวมาลองแท่นบนดีกว่าอ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วย อ่ะเดี๋ยวมาลองกันนะแท่นละ สามพันเก้าร้อย นะครับ สิบแปด ได้นะครับ สิบแปด ได้ข้างละหนึ่งดอก สภาพสวยเลยแท่นใหญ่ ค่าส่งเอาเอากันเหมือนกัน ค่าส่งแพงนะครับผม
บานจอยในใจพี่หวังเซอร์ไพรสิบสี่กุมภา
เปิดเยอะไม่ได้กลัวผิดกฎ YouTube นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า มารับเองได้นะครับ อยู่นวนครปทุมธานีนะครับผม สภาพดีนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม แท่นละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ราคาเดิมไม่มีบวกเพิ่ม คมสัน ซี เอส สองพัน นะครับผม สภาพสวยนะครับ สภาพนี้ สภาพนี้ถือว่าสวยนะท่าน อ่า ถ้าไปเจอที่อื่นหูรอยขูดรอยอะไรหมดละนะครับ อันนี้ก็มีนิดหน่อยฮะ เจ้าของเดิมหมออะไรทำมาขูดอะไรไม่รู้นะ รอยลากนิดหน่อยนะสำหรับมือสองนะครับผม ท่านไหนสวยๆต้องมือหนึ่งครับผม สวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะฮะ ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับผม สภาพสวยใช้งานปกตินะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อได้ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม อ่า ตัวนี้อยู่ สามพันหกร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ โปร สองพันห้าร้อย นี้ สามพันหกร้อยห้าสิบ แท่นใหญ่เหมือนกันนะฮะ แท่นใหญ่เลยนะ แต่ดูไปดูมาตัวนี้จะมีเอกลักษณ์ที่สวยงามกว่า แพ็คคู่นี้สบายเลยนะครับผม ราคาลดไม่ได้นะครับ เพราะเจ้าอื่นขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ของเราขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผม ท่านลองพิจารณาดูเอาเองแล้วกันนะครับผม เราจัดโปรไว้ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ สองแท่นนี้นะครับผม นะ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ สองแท่นนะครับ ต้องเหมาสองแท่นนะ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่ง แท่นละ สามพันเก้าร้อย นะครับ เราพร้อมส่งให้ นะครับ ต้องเอาสองแท่นนะ ถ้าแท่นเดียวท่านต้องออกค่าส่งเองนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลย สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ขาดหรือขาดมันนะ มันขาดง่ายนะครับตัวนี้ ขาดหมดแล้วนะครับ ลากไปลากมาขาดหมดแล้ว สติ๊กเกอร์อย่างนี้เป็นกระดาษ ถ้าสติ๊กเกอร์แข็งๆมันต้องเป็นแบบของมหาจักรของอะไรนู่นนะครับ ที่ว่าแข็งๆพลาสติกนะอันนั้นนะแข็ง อันนี้ลากไปลากมาก็ขาดหมดแล้วนะครับเนี่ย ลากไปลากมาขาดหมดแล้ว โอเคเนาะ
ในคนปี ปีนี้วัน
เปิดนานไม่ได้ หาเพลงสากลเพลงอะไรก็ไม่มีใครส่งมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเสาะหาเองแล้วเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์เอาที่เขาขายเป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ อืมหรือเป็นลำซิ่งเป็นอะไรเดี๋ยวจะมา test มันจะได้ test แบบเห็นด้วยไฟวิ่งยังไงอะไรสวยนะครับผม โอเคนะครับผมอันนี้มันไม่ได้กระพริบนะมันเป็นอันนี้เฉยเนี่ยเนี่ย มันเป็นมือถือมันเลยกระพริบแต่ถ้าความเป็นจริงมันไม่ได้กระพริบนะครับ มันก็จะออกปกติของมัน นะครับผม ถ้าเป็นเงี้ยมันจะดูกระพริบเฉยเหมือนไฟรถแหละครับถ้าท่านถ่ายมือถือมันก็จะกระพริบแต่ท่านถ่ายตรงๆถ่ายดูตรงๆมันไม่กระพริบ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับนี่เห็นไหมแกะให้ดูหมดเลย ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม เดิมๆสวยๆนะครับด้านในขาวจั๊วะ นะครับผมเลือกได้เลยนะครับมาเลือกเองได้นะครับไม่มีปัญหาสำหรับผม สไลด์สั้นก็มีนะครับเนี่ย สภาพสวยทุกตัวผมคัดเกรดนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี มาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ เหมือนกันนะครับผม โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับอำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ